วันนี้พี่หนุ่มจะพาพวกเรามาดู บ้านโครงการของ Land and House นะครับเป็นบ้านโครงการ พฤกษ์ลดา1อยู่ในโซนของรังสิตลำลูกกาคลอง4นี่เองนะครับเป็น บ้านเดี่ยวนะครับทางทีมงานของพี่หนุ่มเนี่ยรีโนเวทใหม่เรียกว่าทั้งหลังเลยทีเดียวนะครับสำหรับบ้านหลังนี้พฤกษ์ลดา1เนี่ยเป็นโครงการของ Land and House นะฮะไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของ นิติบุคคลเนาะส่วนกลางนะครับรักษาความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างจะแน่นหนาเรียกว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมนะครับต้นไม้นะฮะทะเลสาบนะต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ทะเลสาบเนี่ยกว้างเลยนะครับก็ส่วนกลางนะครับได้ชื่อว่า แบรนด์ของ Land House นี่ครับไว้ใจได้เดี๋ยวพี่หนุ่มพาพวกเรา ไปดูกันนะครับว่าบ้านเนี่ยสวยงาม น่าอยู่น่า เป็นเจ้าของกัน แค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ หน้าบ้านกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ย ประมาณบ่าย3 โมงเนาะก็จะมีแดด บ้างแล้วก็มีร่มบ้างเนาะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทางหน้าบ้านก่อนเลยเนาะอ้าวลุย อ้าวนี่เลยนะครับ หลังนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวสตาร์ท ชมกันเลยนะครับหลังนี้อยู่ซอย 11/3 นะอยู่ต้นโครงการเลยนะฮะ แล้วก็หน้าบ้านทิศเหนือสีเทาโมเดิร์นอ้าวเดี๋ยวรีวิวกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ขึ้นโครงหลังคาโมเดิร์นเลยนะครับแล้วก็ดูประตูนะครับก้างปลาอย่าง หรูเลยนะครับแล้วก็ลายอิฐบล็อกนี่หน้าบ้านนี่ น่าจะมี15 เมตรนะความกว้างเนี่ยนะครับหน้าบ้านทิศเหนือนะหน้าบ้านทิศเหนือนะครับ ไฟตกแต่งไว้สวยงามนะ นี่ บ้านเลขที่ต้องบอกกันก่อนเนาะบ้านเลขที่หลังนี้เนี่ยต้องไม่พลาดกันเลยทีเดียว 55/829 เนาะ เข้ามาเนาะจอดรถได้2คันนะครับด้านซ้ายด้าน ซ้ายมีก็ติด ตีระแนงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ฝ้านะครับโทษทีนะฮะหลังคาก็จะเป็น ลายไม้นะครับ PU เนาะ นี่บรรยากาศหน้าบ้าน สวยมากๆนะพี่หนุ่มต้องใช้คำว่าสวยมากๆหลังนี้นะอยากให้พวกเราเนี่ยมาดูด้วย ตาของเราเองนะครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นเดิมจะเป็น เขาเรียกว่าลงเป็นที่จอดรถเนาะพี่หนุ่มก็ดัดแปลงเป็นห้องไลฟ์สดห้อง สำหรับออฟฟิศหรือว่าจะเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้หรือจะ ให้แบบวัยพี่หนุ่มนี่ครับสามารถที่จะอยู่ห้องนี้ ได้เลยเหมาะมากสำหรับพวกเลข5เลข6 <laughs> วัยสวทั้งหลายเนี่ยสามารถใช้ห้องนี้ได้นะครับถ้าไม่อยากใช้ ห้องนอนข้างบนนะครับนี่ครับปูพื้น สวยงามนะตกแต่งไว้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไฟทางเข้าไฟทางเข้าเนาะ นี่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่สำหรับหลังนี้นะใครชอบ พื้นที่ว่างๆเยอะๆเนี่ย มาอยากให้มาดูเลยนี่เยอะกว้างมากนะครับ นี่ ด้านข้างบ้านนะครับนี่เลยนะฮะ ประมาณนี้เลยกว้างเลยเหลือเยอะเลยครับปลูกผักปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะละกอ ได้เลยนะอ้าวใครชอบพื้นที่เยอะๆอยากให้มาดู มาชมกันนะครับพฤกษ์ลดา1อยู่ในโซนรังสิตลำลูกกาคลอง4นี้นะเข้าได้ทั้ง ลำลูกกาแล้วก็เข้าได้ทั้ง รังสิตนะครับ อ้าวดูข้างใน ข้างในก็ตกแต่งอย่างลงตัวเลยนะเรียกว่าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเนี่ยห้องนี้นะห้องอเนกประสงค์ นะครับห้องนี้นะ เอ้ามีตัวเคน้อยด้วยน่ารักเชียนะครับ มีผ้าม่านนี่ ผ้าม่านทั้งหลัง อู้โซฟาก็ น่าจะเป็นอินเด็กนะครับโซฟาอินเด็กนี่อินเด็กนะครับ มุมนี้เนาะ เป็นบิวตัวนี้ก็บิวเนาะ บิวทีวีเนาะ ทีวีใส่เข้าไป ตู้โชว์สวยๆตรงนี้เนาะ นี่ นี่นะครับมุมนี้ นี่ มาดูมุมรับประทานอาหารนี่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของหลังนี้ การออกแบบไว้ที่ค่อนข้างลงตัวเลยสำหรับ จุดนี้นะ นี่จุดนี้ ลงตัวลึกมากๆครับมีฝ้าหลุม โคมไฟระย้ามีแอร์ โต๊ะหินแท้เลยนะครับโต๊ะหินแท้สแตนเลสขาสแตนเลสว้าวสวยลงตัว ปูพรมนะครับมุมนี้นะ มุมนี้เปิดหน้าต่างออกไปดูบรรยากาศได้เลยนะครับลมเข้าฟิวฟิวเลยนะนี่นั่งรับประทานอาหารไปด้วย เปิดรับลมได้นะมุมนี้นี่ มุมนี้นี่ เรานั่ง หม่ำข้าวเนาะ มุมนี้ ลงตัวนะในส่วนของห้อง โถงห้องรับ เพื่อนๆมานี่เนาะ ชวนกันมากินข้าวเย็นเจอกันได้เลย ห้องน้ำอยู่ด้านขวานี่หนึ่งห้อง นี่ห้องครัวฝาหลัง นะครับ ทะลุไปข้างหลัง ข้างหลังนี่ยาวมาถึงนี่เลยนะครับสวนเนาะนี่ ฮึด แล้วก็มีต่อเติมหลังคาไว้ให้ ยาวไปถึงนู่นนะครับ อันนี้มีแท้งน้ำ ฝังดินนะ <laughs> นี่เลยครับ1,000 ลิตรมาอยู่ในนี้มีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้อยู่นะ ข้างหลัง ประมาณนี้เลยนะครับโล่งโปร่งเลยมาดู ชั้น2กันเนาะชั้น2ชั้น2เป็นยังไงชั้น2ลงตัวสวยนะพฤกษ์ลดา1รังสิตลำลูกกาคลอง4หลังนี้ไม่ถึง4 ล้านนะไม่ถึง มาลองมาดูกัน ไหวเลยนะไหวไหวไหวใครที่กำลังมองหาบ้าน เดี่ยวราคา ไม่สูงมากนะเพราะว่าเป็นบ้านแบรนด์นะถ้าเราไป ดูบ้านที่ไม่ใช่บ้านแบรนด์ราคาอาจจะ ใกล้ๆกว่านี้แต่หลังนี้54ตารางวา ได้ต้นโครงการแล้วก็ได้แบรนด์ของ Land and House ด้วย สนใจไหมล่ะข้างบนมี3ห้องนอนกับ1ห้องน้ำนะห้องที่1ครับข้างบนก็ปูพื้นเป็นแกรนิโตละนะครับไฟเป็น LED ทั้งหลังละอันนี้ห้องนอนใหญ่ห้องน้ำแล้วก็อันนี้ห้องนอนนะครับ อันนี้ห้องน้ำ ห้องนอนใหญ่เดี๋ยวดูห้องนอนใหญ่กันเนาะนี่ เฟิร์สมีผ้าม่านทั้งหลังเลย ทิศเหนือนะก็จะร่มๆมีแอร์ให้ด้วยนะในหลังนี้ นี่ครับโอ้สว่างสวยงามเนาะ แล้วก็มีมุมของท่านสุภาพสตรีนะห้องแต่งตัวแต่งหน้าตรงนี้ทำได้แล้วก็ห้องใหญ่เข้าห้องน้ำห้องนี้ได้เลยนะ สำหรับหลังนี้ จะประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้า หลังนี้พฤกษ์ลดา1นะครับอยู่ในโซนของ รังสิตลำลูกกาคลอง4นะครับเดินทางได้ทั้ง รังสิตแล้วก็เดินทางได้ทั้ง ลำลูกกาสะดวกทั้ง2เส้นทางเลยนะครับเป็นบ้านที่ทางทีมงานของพี่หนุ่มนะครับตกแต่งรีโนเวท ใหม่ทั้งหลังเลยครับรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย54ตารางวานะครับหลังนี้ทิศเหนือนะครับอยู่ในซอย 11/3 นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูแล้วเนี่ยสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อกับพี่หนุ่มขอดูบ้านได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องพี่หนุ่มด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับโชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ